สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันเช่นเคยครับ คนส่องไพรกับผมพีรชัย วงศ์เลิศครับ วันนี้ขอนำทุกท่านนะครับมาที่ปราสาทตาเมือนธมนะครับ อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ครับ สถานการณ์ชายแดนช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่วิกฤตอยู่นะครับ เพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างที่จะต้องปกป้องดินแดนของตนเองนะครับ ในเรื่องของการรุกล้ำอธิปไตยนะครับ ระหว่างเขตแดนของไทยกัมพูชา ขณะที่ชาวบ้านตาเมียงนะครับ ตำบลตาเมียงเองก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วครับช่วงนี้นะครับ ชาวบ้านเองก็ออกมาจุดธูปจุดเทียนนะครับ ไหว้ต่อศาลเจ้าพ่อตาเมียงนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านนะครับ ที่ชาวบ้านได้ตั้งขึ้นนะครับ อายุก็ไม่ต่ำกว่า 100 ปีนะครับ ในสถานการณ์บ้านเมืองเช่นนี้นะครับ ชาวบ้านตาเมียงเองก็ต้องอาศัยนะครับกำลังใจ อาศัยพลังใจนะครับ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพื่อได้ช่วยคุ้มครองปกป้องนะครับ พวกเขาให้พ้นจากนะครับภัยสงครามนะครับ ก็คือวอนตาเมียงอย่าให้ได้เกิดสงครามเลย เพราะเกิดสงครามมาแต่ละครั้งนะครับ นั่นหมายถึงว่าการสูญเสียนะครับ ทั้งขวัญกำลังใจและก็สมบัตินะครับ แล้วก็เรื่องราวต่างๆด้วยนะครับ สำหรับรูปปั้นตาเมียงนะครับ ทำมาจากต้นขนุนนะครับ ต้นขนุนหรือต้นงิ้ว งิ้วดำด้วยนะครับ นะ ชาวบ้านตาเมียงจะมาประกอบพิธีนะครับ ไหว้ กราบไหว้นะครับ เช่นช่วงสงกรานต์นะครับ หรือพิธีกรรมต่างๆนะครับ โดยเฉพาะในช่วงยามบ้านเมืองไม่สงบอย่างนี้ นี่คือที่พึ่งทางจิตใจของพี่น้องชาวตาเมียงนะครับ ที่เชื่อมโยงแล้วก็เคารพนับถือนะครับ ว่าท่านนี่ช่วยนะครับดูแลคุ้มครองพี่น้องชาวตาเมียงนะครับ ให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับ ศึกสงครามครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้นนะครับ พี่น้องเองก็หวั่นหวาดผวา คือไม่อยากให้เกิดสงครามกันนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ได้มานั่งจุดนั่งธูปเทียนกันนะครับ เพื่อบอกกล่าวดวงวิญญาณของตาเมียงนะครับ ให้สองประเทศถูกกันเถิดนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับท่านผู้ชมนะครับ ชาวบ้านยังเชื่อว่าตาเมียงกับตาเมือนนะครับ เป็นพี่น้องกันนะครับ ที่มาจากกัมพูชา ตาเมือนก็สร้างนะครับพื้นที่อยู่ที่ตาเมือนธมนะครับ ส่วนตาเมียงก็มาสร้างบ้านอยู่ที่ตาเมียงนะครับ ทั้งสองคนก็มาจากกัมพูชานะครับ มาอาศัยพื้นแผ่นดินไทยอยู่ เพราะฉะนั้นเชื่อว่านะครับ <coughs> ตาเมียงก็จะช่วยคุ้มครองนะครับ ไม่เกิดภัยสงคราม หรือถ้าเกิดนะครับ ก็จะช่วยผลักดันนะครับกระสุนปืนให้ไปอยู่ที่อื่นนั่นเอง